สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ พบกับน้องจอยอีกแล้วนะคะ เช่นเคย วันนี้เนี่ยน้องจอยเนี่ยก็ได้เข้าป่านะคะพี่ๆนะ ช่วงนี้สวนผึ้งเนี่ยเห็ดขึ้นแล้วนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็ลงภาพเห็ดกันเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องจอยเนี่ยก็เดินทางมาหาเห็ดเหมือนกันนะคะ แต่จะได้หรือไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวให้พี่ๆเนี่ยไปรับชมในคลิปน้องจอยได้เลยนะคะ ไปค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปน้องจอยนะคะ น้องจอยรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะ น้องจอยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆชมนะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้องจอยพาไปหาเห็ดนะคะ จะได้หรือไม่ได้เนี่ย พี่ๆก็ไปติดตามดูในคลิปได้เลยนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆป่านะคะ ช่วงนี้ก็หน้าหน่อไม้แล้วเนาะ เราก็จะเจอหน่อไม้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มันก็จะใกล้กับถนนนะคะ จะได้ยินเสียงรถนิดนึง เดี๋ยวน้องจอยพาไปหาเห็ดดีกว่า จะเจอหรือไม่เจอเนี่ย เรามาลุ้นกันนะคะ นี่นะคะ ระหว่างที่น้องจอยหาเห็ดก็เจอเห็ด อ่า เห็ดอันนี้ก็กินได้นะคะพี่ๆ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดตะไคร้นะคะพี่ๆนะ อ่า นี่ก็คือเห็ดตะไคร้นะคะ ใกล้ๆนี่ก็มีอีกนะคะ โอ้โห ดอกกำลังน่ากินเลยนะคะพี่ๆนะ อันนี้เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้นะคะพี่ๆ ค่ะ ตรงนี้ก็มีอยู่นะคะ นี่ อันนี้ดอกตูม อันนี้ก็กำลังบาน ไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ หลังจากที่ขึ้นเขามา อย่างสูงแล้วเนาะ เจอเห็ดเหมือนกันนะ นี่บานละ อุ้ย นี่ ดอกนี้เน่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย เยอะอยู่นะคะ นี่ แต่มันเน่าแล้ว อันนี้ หลายดอกอยู่เนาะ นี่ก็มีเนี่ย โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยนะคะทุกคน ไปต่อค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เห็ดเหมือนกันนะคะ นี่ วันนี้ อันนี้บานใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ข้างบนนู้นก็ใช่เนาะ โอ้โห เยอะแยะเลย นู่นก็ใช่นะคะ เห็นเหลือ เหนื่อย นู่นก็ใช่นะคะ ไปค่ะ เราไปขุดเห็ดกันดีกว่า อืม อันนี้เนี่ย อ๋อแบบเริ่มเลย ไปต่อ เจอกิ้งกืออยู่ในป่าด้วยนะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ไปต่อค่ะ ตอนนี้คือขึ้นเขามา เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ร้อนมากๆ ดูเหงื่อน้องจอย ตอนนี้ เราเจอแต่เห็ดตะไคร้นะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ นั่งพักนะคะ ก็เจอเห็ด อืม เห็ดอันนี้ก็กินได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนาะ เราเด็ดไปก่อน สวยสวย ไปค่ะ อันนี้ก็เห็ดนะคะ แต่เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ ดอกใหญ่ไปเลยเลย นี่เห็ดนี้น่าจะกินได้เนาะ น่าจะกินได้นะ เห็ดดอกใหญ่ ระหว่างที่เราเดินมาก็เราก็พบกับเห็ดโคนแล้วนะคะ อ่า อันนี้เลยนะคะ อันนี้กำลังตูมเลยเนาะ นี่เดี๋ยวน้องจอยแกะให้ดูนะคะ นี่เห็ดโคนกำลัง อันนี้ค่อมนะคะ น่าจะตูมนะคะ นี่ แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ทุกคน เรายังมีอีกนะคะ นี่ ใกล้ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินดูดีๆเนาะ เดี๋ยวเราเหยียบเห็ด ต้องหาดูที่มันนูนๆขึ้นมานะ นี่ น้องจอยก็เจอเห็ดแล้วพี่ๆ โอ้ย นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน ดีใจมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปหากันต่อเนาะ เดี๋ยวเราขุดกันก่อน นี่ ตรงนี้ก็มีนะคะพี่ๆ อ่า กำลังขึ้นเลย ต้องเคลียร์ดีๆนะคะ เดี๋ยวมันหลุด นี่พี่ๆ มันแอบว้าว น้องจอยเจอเห็ด นี่ อุ้ย นี่อีก นี่ ป่าแตกแล้ว นี่ ไม่ใช่แค่นี้นะคะ อ่า กำลังกุ้มเลย นี่ นี่ พี่พี่ น้องจอยเจอเห็ด ฮ่าย นูนอีกก็มีนะคะ โอ้ยวันนี้ฉมัง ไปค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีนะคะ นี่อุ้ยกำลังอ่าขึ้นเยอะเลยวันนี้ฉมังนะคะนี่กำลังขึ้นเลยเนาะพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะคะ ไปค่ะอุ้ยกำลังโอ้ยกำลังบานเลยนี่ โอ้ยเยอะแยะเลย นี่ก็มีนะคะพี่ๆอุ้ยวันนี้ฉมังมากเลยเจอสามหมู่นะคะ เดี๋ยวจะเดินหาทั่วๆเนาะนี่ที่มันนูนๆนี่ก็ไม่ได้แก่ขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะขุดแล้ว อุ้ยพี่ๆมีเยอะเลยอุ้ย อุ้ยวันนี้เจอสามสี่ห้าหมู่เลย กำลังขึ้นเลย อุ้ยเยอะเลยนะคะ นี่นะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ เราพบเห็ด เป็นหมู่เลยนะคะอันนี้โหเยอะมากเลยนี่ตรงนู้นก็ใช่นะคะ นี่ หลายหมู่เลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราหากันก่อนนะคะ หาเสร็จแล้วก็ค่อยขุดทีเดียว โอ้วันนี้เราเข้าป่าเราเจอเห็ดหลายชนิดเลยนะคะอันนี้เห็ดดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะคล้ายเห็ดเมาเนาะแต่น่าจะเป็นเห็ดตับเต่านะคะพี่ๆไม่ ใหญ่กว่ามือแบบ ในกล้องมันมันจะเล็กแต่ว่าอันจริงคือใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ฝ่ามือน้องจอยนี่ได้อยู่เนาะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ อืมไปค่ะขุด วันนี้ได้เห็ด อืมอืม ไม่ดอกเก็บเลยเลย ไปค่ะไปต่อ อะไรนี่
เออ
โดนอะไร
มีดบาด
ที่หา นี่เหรอ
เนี่ยเรียงให้มันเป็นลุ่ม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 ไปอ่ะอย่าเรียงมั่วนะ
นี่เหรอ
ก็บอกว่าอย่าเรียงมั่ว มึงเรียงเนี่ยเป็นชั้นไปดิเรียงให้รอบรอบรอบแล้วก็มาเรียงใหม่เนี่ยอย่างเงี้ย อืม เรียงทีละดอกดิเนี่ยวางวางอย่างเงี้ย เนี่ย
กำลังตูมเลยนะคะ
เรียบร้อยบินเลย
เจอ ทั้งหมดกี่หมู่นะสามสี่หมู่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เราขึ้นเข้ามาโคตรไกลเลยเนี่ย ใจน้องจอยเนี่ยท้อแล้วนะคะ เจอเห็ดอย่างอื่นแล้วไง <laughs>
เอาเอาเอาถุงมาใส่กัน
อันนี้ดอกบาน อันนี้ดอกคมอะ
เออใส่รวมมาเถอะบางกับคอมอะ
อ่ะ
ประตูมันแยก มันอยู่ในดินยังมีเลย
หาต่อไหม กูจะว่านะ เดินไปเดินมาแถวๆนี้แหละ เนาะ
เมื่อกี้เดินสำรวจมาแล้วจอย เอา
อะไรครับ
ที่ตูมมาใส่ถุงถุงใหญ่ นี่เดินขึ้นไปเสร็จแล้ววนกลับเลยเพราะว่า
นี่ค่ะ เราเจอดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยดอกตูม แล้วก็ข้างๆก็มีนิดหน่อย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู รอบๆเนาะ นี่นะคะทุกคนทุกคนเจอเห็ดไหมเนี่ยเห็ด เห็ดยังไม่โผล่ขึ้นมาหน่อยเดียวนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็หัวมันนะส่วนอันนี้ก็เหยียบไปแล้ว เสียดาย มองไม่เห็นหัวเละหมดเลยอ่ะ กำลังอุ้ย เห็ดกำลังอยู่ใต้ดินนะทุกคน เราเดินเราต้องดูดีๆนะ โอ้ยเสียดายเห็ดมาก เหยียบเละหมดเลยหัว ค่ะตอนนี้ก็น้องจอยก็หาเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะค่ะตอนนี้เดี๋ยวจะให้โชว์ผลงานนะคะของวันนี้อันนี้ก็คือดอกตูมกิโลไม่รู้ก็หนักอยู่เนาะ ส่วนอันนี้ก็ไอ้จ้ะ ดอกบานนะคะเห็ดโคนดอกตูมกับเห็ดโคนดอกบานส่วนอันนี้ก็ พวกเห็ดตับเต่าเห็ดละโงอะไรนี่ก็ได้มาถุงหนึ่งนะคะวันนี้ได้เห็ดครบเลย นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะคะนี่อันนี้ก็คือเห็ดบอน นี่จะให้ดูเห็ดตูมนะคะ นี่ส่วนอันนี้ก็คือดอก ดอกตูมนะคะเยอะเลย อืม ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็น้องจอยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจอยขอปิดคลิปนะตรงนี้เลยละกันนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าละกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวน้องจอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจอยด้วยนะคะน้องจอยจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ๆชมกันบ่อยๆนะคะพี่ๆนะ ค่ะ บ๊ายบาย